นี่ฮาวช่างไฮที่นี่เซี่ยงไฮ้ครับ ตอนนี้อยู่อาคารพันต้นไม้เขาบอกว่าที่นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ถ้าเทียบกันก็คือสวนลอยบาบิโลนสมัยก่อนนั่นเอง อาคารพันต้นไม้สร้างโดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขาหวงซานเป็นมรดกโลกของจีน ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอังกฤษตัวอาคารเนี่ยจะเห็นว่าถูกครอบคลุมไปด้วยต้นไม้พันกว่าต้น ซึ่งสามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ 21 ตันทุกปี มหัศจรรย์สุดๆ ตามมาสเปค